นครดงบังยุคใหม่
นี่บ่วะ หนักหางมัดซื่อ
อาสอลงสาวันในบ้านขยับเลยนะครับ ขยับเลยครับขยับเลยเอาต้องต้องต้องมองปลอดภัย เดินกระทึก
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกไปใกล้ได้หลายๆ ขอให้ทีมงานนครดงบังยุคใหม่ จงจบสาม
สองหนึ่งไป
เบาไปลูกเบาไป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  เออ กลับไปร้อยดูเลขสี่ร้อยเลย เก้าสิบผ่าน ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา ตื้อ สี่ร้อยพอดี